สวัสดีค่ะคุณป้อม โอ้
ค่ะ
โห เดี๋ยวกันนะคะ ก่อนแชร์เคสนะคะ พี่บีขอทักหน่อยนะคะ ชุดงามขนาดนี้อลังขนาดนี้เนื่องในโอกาสอะไรคะ
จริงๆแล้ว จะซื้อใส่ไปงานแต่กลัวไม่คุ้มเลยก็เอามาอัดวิดีโอจะได้แบบว่าคนดูวิดีโอทางบ้านนะคะหรือกำลังชมป้อมอยู่ก็จะได้ยิ้มไปด้วย
มีความสุขนะคะ
ใช่
ชุดแชร์เคสนี้นะคะ
ถ้ามีความทุกข์จะแต่งชุดแบบนี้ไหมคะ
มีความสุขสุดๆ
ฉะนั้น คนที่ดูได้ดูวิดีโอนี้ก็คิดว่าคงนั่งยิ้มอยู่ทางบ้านคงหัวเราะก็ได้นะคะไม่เป็นไร
มีเขา เรนเดียร์แล้วนะคะ มีกิฟอาราเล่
มีมุก ดูวิดีโอดูปุ๊บนี่หายเลยครับป่วยอะไรอยู่หายเลย
มีหิน มีหิน
มีอะไรเราก็ใส่ประโคมมา
มีหินสองทาง
มีอะไรเราก็ประโคมมานะคะ
โอเคค่ะ จัดไปค่ะน้องคะเคสอะไรคะตื่นเต้นขนาดนี้คะ
เคสวันนี้ต้องบอกเลยว่าป้อมพบกับผู้ชายคนนี้เมื่อวันที่1 มกราคมวันปีใหม่พอดีของปี
พบกับผู้ชายคนนี้
ถูกต้อง
คบหรือพบนะ
พ
อ๋อพบค่ะ
บค่ะพบกับผู้ชายคนนี้เมื่อ
อ๋อค่ะ
วันที่1 มกราคมปีที่แล้วปี 19 วันนั้น
อ๋อ อ๋อนี่ครบปีมาได้หน่อยหน่อย
ถูกต้องวันนั้นได้รับโทรศัพท์เนี่ยก็โดยปกติแล้ว
อืม
เวลารับโทรศัพท์อันดับแรกป้อมก็จะฟังเสียงก่อน
อ่า
ถ้าฟังเสียง ไม่ค่อยเสียงแบบว่าถ้าคนสูงอายุกับคนหนุ่มเนี่ยเสียงจะต่างกัน
อ่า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 
ถ้าคนหนุ่มป้อมก็จะเรียกพี่ได้ไหมป้อมก็จะเรียกพี่เลยถ้าสมมติเสียงมีอายุสูงอายุหน่อยป้อมก็จะเรียกคุณลุงคุณตา
อ๋อ
แต่พี่ผู้ชายคนนี้ใช่พี่ผู้ชายคนนี้
เพื่อ จะได้สนิทสนมกันหน่อยนะ
ป้อมฟังเสียงครั้งแรกเป็นพี่เลยอะ
หนุ่มขนาดนั้น
เสียงหนุ่มแล้วก็ดูแข็งแรงพลังเสียงดูมีแข็งแรงเพราะเราคุยกับทหารืตำรวจทุกวัน
อ ม อ๋อ
เราก็รู้เลยว่าทรงพลังอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ลูกค้าคุณป้อม่นี่มีแต่ทหารตำรวจข้าราชการนะคะ
ใช ใช่ใช่ทีนี้พอซักประวัติไป
อืม
ไม่ทราบว่ามีผลตรวจไหมคะเพราะว่าป้อมเน้น
อืม
เรื่องของความปลอดภัยนะการให้คำปรึกษาของป้อมเนี่ยป้อมจะเริ่มต้นที่ผลตรวจ
อืม
1ป้อมจะได้แนะนำถูก
อืม
2เราจะได้รู้ว่าเริ่มต้นที่ตรงไหน
อืม
ปรากฏว่าพอส่ง ผลตรวจมา
อืม เป็นอะไรยังไงคะ
พลอากาศตรี
พลอากาศตรีเป็นนายพลนะ
อายุ
โอ
85
้
โอ้แปลว่าแข็งแรงหุ่นแบบ
แล้วเรียกพี่ไปแล้ว
โอ้โห
ป้อมก็เลยบอกว่าพี่คะงั้นป้อมขออนุญาตเรียกพี่ต่อเพราะว่าเสียงพี่อ่ะ
หนุ่มมาก
มันไม่มีคำพูดจะเป็นลุงเป็นตาไม่ได้แล้ว
อือหือ
พี่ต้องเป็นพี่อย่างเดียว
ภูมิใจมาก
เสียงที่ตอบกลับมาได้เลยน้อง
ว่าเหรอ
เหมือนประหนึ่งว่าหายแล้ว เพราะฉะนั้นเห็นไหม
นี่โทรมาปรึกษาเรื่องไม่สบายเหรอเนี่ย
ใช่
มีโรคเหรอเนี่ยอ๋อ
ใช่แต่เสียงด้วยอาจจะเป็นทหารเขาก็จะดูแลร่างกายนะแต่ว่า
อืม อืมอืม ผลเลือด
วันที่ป้อมดูปุ๊บวันแรก
อืมผลเลือดเป็นยังไงคะ
ค่าน้ำตาลไม่มี
อือฮึ
ค่า BUN ไม่มีมีแต่ค่า
อืม
CR เริ่มต้นที่ 1.6 ค่าใช
อืม อืมนิดหน่อยเกินไปนิดเดี่ยว
ค่า EGFR เริ่มต้นที่ 8.7
อ่าอ๋อเพราะเขาอายุเยอะอ๋อ
ใช่คำตอบที่ป้อมให้ไปก็คือพี่คะด้วยอายุ
อืม อืมอืม
วัย 85 ของพี่เนี่ยถือว่าค่าของเสียเท่านี้กับค่าการทำงานของไตเหลือเท่านี้ป้อมถือว่ายอดเยี่ยม
อืม อืม ใช่
เขากังวลตอนที่เขามาเจอป้อมเขากังวลกับการทานมากเลย
อืมอืมอืม
เขาไม่กล้าทานผลไม้อะไรเลยเพราะว่า
อืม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  เห็นค่าไตเหลือน้อย
ปกติ ใช่ปกติคนเราตอนนี้ถ้าเป็นไตถ้าหมอบอกเป็นไต
อืมอืม
ก็จะทานอะไรไม่กล้าทานอะไรไปหมดแล้วเราก็ปรับเรื่องของ
อืมอืม
การทานก็บอกว่า ตอนนี้พี่ยังทานได้ทุกอย่างนะ
อืม
เพียงแต่ว่าอาจจะลดเรื่องของเนื้อสัตว์ใหญ่
อืมอืม
เพราะมันย่อยยากถูกไหม
อืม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 
ลดเรื่องของน้ำปั่นผลไม้เพราะว่ามันทำให้โพแทสเซียมเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป
อืม อืมอ๋อนั่นคือที่เขาทานประจำใช่ไหม่
ใช
อืม
แล้วก็ลดเรื่องวิตามินต่างๆ
อืม
แต่เขาไม่ได้บอกป้อมว่าเขามีเรื่องปัญหาเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก
อ๋ออายุ 85
เขาเพิ่งมาบอกป้อมเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
แล้วป้อมก็ดูแต่เรื่องค่าไตไงป้อมไม่ได้ดูค่าอื่น
อืมอืมอืม คือปกติผู้ชายนะคะอายุเนี่ย60ขึ้นไปเนี่ยหมอเขาก็เฝ้าระวังเรื่องต่อมลูกหมากแล้วว่ามันก็อาจจะมีฉี่ขาดกินโน่นนี่นั่น
เขา เคยบอกกับป้อมครั้งหนึ่งเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วว่าผมปัสสาวะยากมากเพราะว่าผมจะต้องหิ้ว
อ่า อืม
ถุงปัสสาวะน่ะคือต้องถ่ายปัสสาวะออก
อืม อืม อ๋อเจาะออกข้างนอกแล้วเหรออืม
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ถามต่อเพราะเราไปซูมโฟกัสเรื่องไตไง
อืม อืมอืมอืม
ปรากฏว่าเมื่อวานเขาโทรมาหาป้อมเนี่ย
อืม
ค่ะเดี๋ยวเล่าก่อนเคสนี้ก่อนว่าคุณพี่ท่านเนี้ย คือเราก็ดูแลกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ป้อมรายงานผลก่อนว่า
เขาทานอะไรวันเท่าไหร่เออเขาทานอะไรวันเท่าไหร่
เขาจะทาน step ชุดใหญ่อยู่แล้วก็คือ UMI 2 HRT 1ตามปกติอยู่แล้ว
อืมโอเค ชุดมาตรฐาน
ใช่ยกเว้นบางกรณีเขาบอกว่าที่เขาปวด
อืมก็ทานเพิ่ม
เขาปวดเขาก็ทานเพิ่ม
อืมทานตรงนี้เพิ่ม
ใช่
อืม
เคสนี้ปกติแล้วเขาจะไม่สะดวกเรื่องของการโอนเนาะ
อะไร
เขาไม่อะไรแล้วไม่มีทักษะเรื่องของการโอน
อ๋ออายุ 85แล้วเนาะให้เอาโอนออนไลน์ก็
ใช่ก็ จะให้ลูกชายโอน
อ๋อ
นี้เคยมีปัญหาเครื่องครั้งแรกๆลูกชายไม่โอน
อ๋อคือไม่อยากให้ซื้อของพวกนี้อืม
ลูกชายไม่ยอมโอนใช่ อันนี้เป็นเคสหนึ่งที่จะมาเป็นเคสศึกษาคือกรณีลูกที่แบบว่าห่วงพ่อแม่คือ
ใช่ กลัวว่าพ่อแม่จะไปเสียตังค์ซื้ออะไรมาไม่เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ว่าใช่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  ทีนี้วิธีการแก้ไขของป้อมก็เลยบอกว่าป้อมขออนุญาตคุยกับเขา
อืม
ด้วยตัวเองคุยกับคนสั่งถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วแบบว่าไม่ค่อยแน่ใจเรื่องของความปลอดภัยมีเอกสารไหมถูกต้องไหม
อืม อืม
สามารถขอเอกสารความปลอดภัยหรือรับรองผลิตภัณฑ์จากผู้ขายได้นะคะเราจะยืนยันเพราะว่าป้อมไม่อยากให้เสียโอกาสในเรื่องของสารอาหารที่ดีๆที่มันจะช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองของเราได้เนาะ
อืมอืม อืม อืมใช่
เคสนี้เลยเป็นเคสศึกษาเลยพอป้อมได้คุยกับเขาเองป้อมส่งใบรับรอง
อืม เชื่อมั่น
ไปให้เชื่อมั่นก็
พอเขาเชื่อมั่น
ทานตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็1 ปีนาน1
หนึ่งปี
ปีเต็มค่า
อ่า
ค่า BUN ครั้งที่2ป้อมบอกให้ขอมาให้ครบถ้า BUN เริ่มต้นที่ 28 ครั้งที่
อืม
3 ก็ลดลงมาเหลือ 15 ก็คือเคสปกติ
อืม โอเคไม่เกิน20
ใช่
BUN ไม่ให้เกิน 20
ใช่แล้วก็การปรับจากค่าครีเอตินิน 1.6 ก็ลดลงมาเหลือ
1.6
1.3 สำหรับคนสูงอายุป้องคิดว่าปกติใช่
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยใช่ ไม่เกิน 1.5 ก็โอเคแล้วครีเอตินีนนะ
ใช่แล้ว eGFR เนี่ยเด็ดสุด
อืมตอนนั้น 30เท่าไหร่นะอ่าอ่า
จาก 38.7 ใช่ไหมขึ้นมา 52.87 อันนี้นี่คืออายุ
ว้าว
เขาก็บอกป้อมเมื่อวานเนี่ยที่ป้อมบอกอุ๊ยมันตื่นเต้นอะแบบว่า
85 โอ้ อายุ85ไตยังฟื้นขึ้นขนาดนี้
แล้วหมอชมว่าเขาผ่านกระบวนการรักษาเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งเราก็มีเคส
อ๋อ เขามีคีโมด้วยเหรอ
ใช่เราก็เคยมีเคสเกี่ยวกับคีโมแล้ว
อ๋อรับคีโมมา อ๋อ
รับครบหมดแล้ว
อ๋อเขาไม่บอกป้อมเลยระหว่างเขารับคีโม
ไม่ได้บอกแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปครั้งหน้าป้อมจะเอาผลมาให้ดูว่า
อ๋อเม็ดเลือดขาวใช่ไหม
รู้สึกว่า ไม่ใช่เม็ดเลือดขาวเป็นค่า
CA
CA อะไรเนี่ยสักอย่างคือก่อนหน้านี้จะ100
อืมค่ามะเร็ง
กว่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วลดลงมาเหลือ16เขาบอกกับป้อมคร่าวๆแต่ป้อมยังไม่เห็นผลเดี๋ยวครั้งหน้าป้อมติดไว้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้ามาแล้วหมอชมมากว่า
อ๋อ อ่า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  แข็งแรง
มันไม่มีทางเป็นไปได้เป็นเคสแรกของที่หมอดูแลมาเพราะว่าเขาจะรักษาโรงพยาบาลของทหารของรัฐอะไรอย่างนี้ว่า
อืมอืมอืม
อายุ80กว่า
85
ได้รับการรักษา มะเร็งต่อมลูกหมากโดยเคมี
อือหือ
แล้วก็ไม่มีการติดเชื้อเลย
แต่ไตฟื้น อืมแต่ไตฟื้น
แล้วตอนนี้เขาก็สามารถปัสสาวะได้ปกติ
เขารับคีโมกี่ครั้งเขาบอกไหมคะ
ผมก็ไม่ได้ถามเพราะเราไปโฟกัสเรื่องของไตไง
อ๋อ อืมอืมอืมอันนี้เดี๋ยวเป็น
ต่อมลูกหมากเนี่ย
โอ้โห
ป้อมเพิ่งรู้เมื่อวานตอนกลางคืน
ใช่ใช่โหตื่นเต้นมากเลยนะ
โอ้ยน้องป้อมพี่ตื่นเต้นมากค่ะหมอชมเขา
อืม
เราก็นึกถ้าเป็นพ่อแม่เราอ่ะโอ้โหเรา
ใช่
นี่ขนาดเราเป็นคนแค่คนดูแล
นี่จริงๆแล้วเขาผ่านกระบวนการรับคีโมรับเคมีบำบัดเนี่ยนะจริงๆมันเป็นช่วงที่ suffer มากนะมันเป็นช่วงที่ทรมานว่ามันจะปวดมันจะเจ็บแล้วก็มันทรุดนะคะจากที่น้องบีก็เป็นมะเร็งเหมือนกันแต่ว่าบีก็ให้น้องทานอูมินะ
แล้วนี่ด้วยอายุ
คืออูมิมันใช่อูมินี่
80
แค่วันละ2 ซองเองเหรอเนี่ย
85นี่ป้อมบอกว่าพอป้อมฟังเสียงแล้วป้อมบอกว่า วิ การที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยมัน
มันเป็นพื้นฐานหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยต่อสู้กับโรคภัยอะไรต่างๆได้ดีมากนะถ้าพื้นฐานสุขภาพเราดีมาก่อน
ใช่แล้วที่ต้องย้ำเลยป้อมจะบอกเลยว่าไม่ควรที่จะพลาด
สารอาหารดีๆของเราเนี่ย
อูมิ เนี่ย มาถึงวันนี้ป้อมบอกเลยว่าป้อม มั่นใจแบบ
เกิน 100% แล้ว
สุดๆอะ เกิน
เราเกินร้อยมานานแล้วความเชื่อมั่นของเรา
วันนี้ก็เลยต้องชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ
ชุดใหญ่เลยชุดนี้เนี่ย่นะคะคือไตก็ฟื้นนะคะมะเร็งก็รอดนะคะ
ใช
ฉี่ก็ออกแล้ว
ชีก็ออกแล้วค่ะไม่ต้องหิ้วแล้วก็หวังว่า
โอ้โห สุดๆจริง
คลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่มีโอกาสได้ชมนะคะก็ถ้า
อูมิ
อูมิ
วันละ2 5 1สุดยอดชุดนี้สุดยอด
ฮาร์ด หนึ่งปีทำให้ เหมือนได้ชีวิตกลับมาเนอะ
ใช่คุณภาพชีวิตดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะป้อม
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.